ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผมได้รีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ของ MYND Perfume ไปนะครับ ซึ่งมีชื่อกลิ่นว่า Cigarette Number สิบหก นะครับ แต่ในวันนี้นะครับผมมีน้ำหอม สอง กลิ่นด้วยกันนะครับ จากบ้านของ MYND Perfume อีกเช่นเคยนะครับ มาพูดคุยแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหนึ่งนะครับที่เขาเพิ่งเปิดตัวออกมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแล้วก็จะมาพูดถึงน้ำหอมคนไทยอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ผมได้ทำคลิปรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ไปดูที่ตัว ไอ ข้างบนได้นะครับ ซึ่งกลิ่นนั้นเนี่ยเป็นกลิ่นที่สองครับที่เขา launch ออกมานะครับ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีกลิ่นแรกที่เขาเปิดตัวก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ ก่อนหน้าตัว Cigarette Number สิบหก นะครับ แล้วก็มีกลิ่นหนึ่งนะครับที่เขา collaboration กับพี่ชมนะครับจากแบรนด์ของ Scent and Soul นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเอาเอาน้ำหอมของ Scent and Soul เนี่ยมารีวิวด้วยก็รอติดตามกันได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็มีทั้ง original ของเขานะครับกลิ่นแรกของเขาแล้วก็กลิ่นที่เขาเพิ่งเปิดตัวออกมาด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มจากกลิ่นแรกของเขาก่อนละกันนะครับ Close your eyes and I will kill you in the rain นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยเป็น ชื่อกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีความโหดอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็มีความ masculine มากๆตั้งแต่ชื่อกลิ่นเลยนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยเขาให้แรงบันดาลใจนะครับ มาจากเนื้อเพลงของ X Japan นะครับของวง X Japan นะครับ ชื่อเพลงว่า Say Anything นะครับ ถ้าสนใจที่อยากจะแบบเข้าไปดูประวัติว่าน้ำหอมตัวนี้เนี่ยมันมีความเป็นมายังไง แล้วก็ทำไมถึงใช้ชื่อนี้อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บเอ่อ Facebook Page ของแบรนด์ MYND Perfume ได้นะครับ ซึ่งผมจะทิ้งไว้ให้ตรง description ด้านล่างนะครับ กลิ่นนี้นะครับเขายังมีตัว vial อยู่นะครับ แล้วก็ยังมีตัวขวดเต็มอยู่นะครับสามสิบเอ่อสามสิบ มิลลิลิตร นะครับ ซึ่งอยู่ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยเขา discontinue ไปแล้วนะครับ ซึ่งผมได้คุยกับพี่เอกเจ้าของแบรนด์ MYND Perfume เนี่ยเขาก็บอกว่าเออน่าจะอีกสักพักหนึ่งแบบอีกนานเลยนะครับ กว่าเขาจะแบบเออหยิบตัวตัวนี้นะครับมาผลิตใหม่อีกทีนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีสต็อกไว้อยู่นะครับในขวดของ สามสิบ มิลนะครับยังมีสต็อกอยู่ แล้วก็ Cigarette Number สิบหก เนี่ยยังมีสต็อกอยู่ทั้งตัวหลอด vial แบบนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ แล้วก็ขวดเต็ม สามสิบ มิลนะครับก็ยังมีอยู่นะครับ ก็สามารถทักไปสอบถามพี่เอกเขาได้เลยนะครับ โอเค top note นะครับ จะมี metallic note นะครับ spicy note นะครับ rain note แล้วก็ aldehyde นะครับ middle note จะมี rose geranium tobacco แล้วก็ leather นะครับ base note จะมี leather woody note นะครับ earthy note แล้วก็ incense และ smoke นะครับ กลิ่นเปิดของเขาเนี่ยนะครับจะมีความ metallic เลยนะครับ จะมีความ metallic นะครับ จะมีความแบบ spicy spicy แบบไม่ได้ warm spicy นะ จะมีความแบบเป็น fresh and spicy มากกว่านะครับ แล้วก็กลิ่นจะมีความดินดินจะมีความฝนฝนจะมีความหญ้าๆแต่ว่าแต่ว่าแบบไม่ได้ไม่ได้มีความเขียวนะ จะแบบมีความ metallic มีความ spicy แล้วก็มีความฝนนิดๆนะครับเบาๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบว่าทึบอะไรมากในช่วงแรกนะครับ มีความ หวานมีความเซ็กซี่เข้ามาบ้างตัดกลิ่นของความ metallic ของความ leather อะไรพวกนี้อยู่นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมว่ามีความ masculine มากๆนะครับ ผมให้ประมาณผู้ชายใช้เนี่ยประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มีความ masculine มีความหนักแน่น มีความ strong ของกลิ่นนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมว่าต้องใช้ในอากาศเย็นๆ หรือว่าแบบ summer night อะไรเงี้ยยังพอได้นะครับ แล้วก็มีความเซ็กซี่ มีความ masculine พอสมควร ฉีดในที่ทำงานอาจจะแรงจนเกินไปด้วยซ้ำนะครับ อาจจะแบบว่าฉีดไปงานทางการ ฉีดไปเดท ฉีดไปเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยกลิ่นนี้คือเหมาะมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีโน้ตหนักๆของน้ำหอมตัวเนี้ยหลายโน้ตมากๆนะครับ แต่ก็ blend ออกมาได้ดี แล้วก็มีคุณภาพมากๆเลยนะครับสำหรับกลิ่นของเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันจะมันจะ complex มากขึ้น จะแบบมีความนวล จะมีความอบอุ่น จะมีความรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ น่าเข้าหามากขึ้น แล้วก็เข้าถึงง่ายมากขึ้นกว่าช่วงแรกอะไรเงี้ยนะครับ ช่วงแรกเนี่ยโน้ตของเขา blend ออกมาได้ดีมากๆแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าแบบมีความ มีความน่าสนใจของกลิ่นอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงหลังก็จะมีความเอ่อ settle down ขึ้น แล้วก็มีความแบบมั่นคง มีความคงที่ของกลิ่นมากขึ้นทำให้เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าดูเข้าถึงง่าย ดูเป็นผู้ชายที่แบบว่ามีความเซ็กซี่ มีความ masculine น้อยลง แต่ก็มีความแบบ mature ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมมองว่ามีความ unique มากๆ มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยดมแบบกลิ่นแบบนี้จากน้ำหอมตัวไหนมาก่อนเลยนะครับ ทั้ง niche brand แล้วก็ทั้ง designer brand เลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Cigarette Number สิบหก เนี่ย ผมรู้สึกว่าตัว Cigarette เนี่ยมีความเข้าถึงง่ายมากกว่าเป็น Tobacco มีแบบ leather มีความ herb herb หน่อยๆ มีความเขียวๆหน่อยๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าตัว Cigarette เนี่ยจะใช้งานได้ง่ายกว่า แต่ว่ากลิ่นนี้ก็ไม่ได้ใช้งานยากแบบยากขนาดนั้นนะครับ ยังมีความใช้งานง่ายดูเข้าถึงง่ายอยู่ แล้วก็กลิ่นมีความซับซ้อนพอๆกันเลยนะครับ แล้วก็ performance ของเขาเนี่ยติดทนนานทั้งคู่เลยนะครับ ผมมองว่ามันจะมีความกระจายตัวจะมีความฟุ้งที่มากกว่าตัว Cigarette นิดเดียวนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็การติดทนนานอ่ะผมให้ สอง ตัวนี้เท่ากันเลยนะครับ ถือว่าเป็นเอ่อ Eau de Parfum ที่ติดทนนานแล้วก็กระจายตัวดีทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบกลิ่นแนว leather ชอบกลิ่นแนว tobacco นะครับ ชอบกลิ่นแบบดินดินหญ้าๆดิบดิบเถื่อนเถื่อน masculine masculine เนี่ย กลิ่นนี้คือตอบโจทย์คุณมากๆเลยนะครับ มาที่กลิ่นต่อมานะครับ กลิ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่า Come As You Are นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยก็ collaboration นะครับกับพี่ชมจากแบรนด์ของ Scent and Soul นะครับ ซึ่งก็เป็นกลิ่นที่ออกไปทาง feminine หน่อยนะครับ มีความผู้หญิงหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าน้ำหอมของเขาเนี่ยเป็น Extrait de Parfum ด้วยนะครับ ก็เป็นความเข้มข้นที่สูงที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าในณเวลานี้นะครับผมถ่ายวันจันทร์นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ปล่อยวันศุกร์ใช่ไหม เท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ถามพี่เอกเป็นการส่วนตัวว่าน้ำหอมตัวนี้เนี่ยจะราคาเท่าไหร่ แต่เขาก็บอกมาว่าน้ำหอมตัวนี้เนี่ยจะราคาสูงกว่าตัวเอ่อ Close Your Eye กับตัว Cigarette Number สิบหก นะครับ เพราะว่าความเข้มข้นของน้ำหอมเนี่ยมันสูงกว่าด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบว่าราคาประมาณ สองพัน ต้นๆ สองพัน กลางๆครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่น่าจะถึง สองพันห้าร้อย นะ ซึ่งก็อยู่ในระดับที่โอเคพอรับได้กับ กับปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ Top Note นะครับจะมี Tangerine นะครับ Rose Metallic แล้วก็ Citrus นะครับ Middle Note จะมีวานิลานะครับ Vodka Pineapple Mystery Mystery Floral นะครับ Base Note จะมี Red Wine ครับ Amber Patchouli แล้วก็ White Musk นะครับ เท่าที่ลองวันแรกเนี่ยกลิ่นเปิดที่ผมรู้สึกได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความ boozy มันมีความ floral มันมีความ fruity แต่ว่าช่วงแรกที่ผมดมเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความ masculine ไม่ได้ lean ไปทาง feminine สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าดมเมื่อวานกับดมตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าช่วงเปิดเนี่ยมันมีความ feminine ที่มากกว่านะครับผมให้ความ feminine ในช่วงแรกนะต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยความ feminine เนี่ยมีประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความ boozy ก็จริงแต่ว่ามันมีความเป็น floral ด้วยแล้วก็มีความเป็น fruity ด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง เอ่อถ้าคุณได้ดมน้ำหอมผู้หญิงแบบว่าที่มีความ floral fruity รวมกันแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเป็นประมาณนั้นเลยนะแต่ว่ากลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าเมื่อตัวน้ำหอมอย่างโน้ตอย่างวอดก้ากับโน้ตอย่าง red wine เงี้ยมันมา blend กับน้ำหอมกลิ่น fruity กลิ่น floral ตัวอื่นนะผมรู้สึกว่ามันให้ความเซ็กซี่ให้ความยั่วยวนแล้วก็ให้ความน่าสนใจถ้าผู้หญิงคนไหนเนี่ยฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ไปเที่ยวกลางคืนหรือว่าไปงานทางการอะไรเงี้ยผมมองว่ากลิ่นนี้จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผู้ชายหลายๆคนน่าจะแบบต้องมองคุณหรือว่าต้องหันไปหาคุณอะต้องแบบสปอตไลท์ส่องมาที่คุณได้เลยนะครับกลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับเพราะว่ามันดูเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจดูเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวดีแบรนด์เนมทั้งตัวครับแล้วก็มีความดูดูมั่นใจดูแบบ look แรงๆหน่อยดู look แบบว่าแบบแต่งตัวแบบมีความเซ็กซี่ดูเป็นคนที่เปิดเผยอะไรประมาณนี้นะครับเหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆนะครับและช่วงหลังเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นมัสกับ amber เนี่ยทำให้น้ำหอมกลิ่นเนี้ยดูเข้าถึงง่ายมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าแบบหวานเลี่ยนจนเกินไปในช่วงหลังครับความหวานกับความ floral แล้วก็ความเป็น boozy note เนี่ยในช่วงแรกเนี่ย drop ลงไปทำให้แล้วไม่ได้ดูรุนแรงแล้วก็แบบไม่ได้ดูยั่วจนเกินไปในช่วงในช่วงหลังนะครับซึ่งเป็นน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่า complex มากๆแล้วแล้วก็เป็นน้ำหอมที่ blend ออกมาได้ดีมากๆนะครับช่วงแรกเนี่ยอาจจะให้ผู้หญิงสักเจ็ดสิบห้าใช่ไหมแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยผมให้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ feminine เนาะแล้วก็ masculine ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้มากจนเกินไปนะครับในช่วงหลังเนาะ performance ของเขานะครับก็เป็น performance ที่ดีมากๆอีกเช่นอีกเช่นกันเลยนะเพราะว่ามันเป็นน้ำหอมที่มีความกระจายตัวที่แรงมากๆในช่วงแรกครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแรกเลยนะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็ยังกระจายตัวอยู่ได้กลิ่นชัดอยู่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าช่วงหลังเนี่ยจะมีความเข้าถึงง่ายมากขึ้นจะแบบจะไม่ได้แรงจะไม่ได้มีความหวานแบบโปรยเสน่ห์เท่าช่วงแรกนะครับแล้วนะครับแต่ก็ยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับโอเคครับนี่ก็เป็นน้ำหอมสองกลิ่นครับจากบ้าน MYND Perfume ที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับก็ตัว Vial นะครับแล้วก็ตัวขวดเต็มเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับยังให้ทุกคนเนี่ยสามารถทดลองได้อยู่นะครับก็เข้าไปติดใน Facebook ของ MYND Perfume ได้เลยนะครับก็จะมีพี่เอกคอยตอบนะครับและถ้าใครสนใจตัวน้ำหอม Come As You Are เนี่ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็นอนหรือว่าวันศุกร์ที่ผมปล่อยคลิปเนี่ยก็น่าจะมี ออกมาแล้วแหละนะครับว่าตัว Come As You Are เนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่ในปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็รอติดตามกันได้เลยละกันนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเขาส่งน้ำหอมเนี่ยพี่เอกส่งน้ำหอมมาให้ผมฟรีก็จริงนะ แต่ว่าที่ผมรีวิวที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองครับ แล้วก็เขาไม่ได้มีแบบว่าพี่เอกไม่ได้มีเจตนาที่แบบจะขายของให้ผมเจอแบบว่าจะให้ผมขายของอะไรมากเท่าไหร่นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับโอเคนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันครับว่าเคยลองน้ำหอมของ MYND Perfume ไหมนะครับหรือหรือแบรนด์ของ Scent and Soul ก็ตามนะครับ ก็สามารถพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าคุณชอบกลิ่นไหนนะครับหรือว่าคุณแนะนำคุณอยากให้ผมรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ